แค่ดูเหลือก็
เอารถ
แซ่บแล้ว หวยเอาไฟมาไง โอ้ย ทานปอบ
กลับเลยนะสิ
วันนี้กลับบ้านนะครับ
ฮะ
ดูอารมณ์ก่อน ตอนนี้พี่ยังไม่มีอารมณ์
โอ้ยแต่ถ้ามีบ้านต่างจังหวัดนี่ บ้านนี่สบายเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวผัดผัดไปเลย
ไอ้ต้มด้วยเหรอ
เราว่าเราไม่เอาดีกว่า
ต้มดำเพิ่มขมวะขมบ่หอยวะ
สูงๆอ่ะ
นี่ไงอันนี้ อุ่นมันตุยละ
ไหน
อันนี้ตุย
ลบไปนั่งอุ่น
ผมเป็นนักเลงคนนักเลงมากเลย
กับมะแขวน มีพริกมีมะแขวนนะครับลาบเหนือ ตอนนี้ใส่พริกกับมะแขวนเนาะ ใส่ดีไปอีกเอ้ยใส่ขี้เพี้ยไปอีก สดๆ เนื้อนี้ไม่มีข้าวคั่วนะครับ กับผงนุ่งผงนัวใส่เรียบร้อยนะ
โอ้ยเผาหรือไม่เผาหรือกี่เนี่ย
อืมเขาเห็ดถึกแล้ว ดึงไปเห็นมัน
ใส่หมดปะเนี่ย
ฮะ ใช้ต้มอ่อมธรรมดานี่แหละ
กินข้าวก่อน
ไม่
เอองั้นก็ต้องกิน เออ
เผาบางเด็ดฝ่าต้องเผาแบบนี้เด้อ อืม อืมจุ จุ
ตัดกินข้าวดี
อืม ไหน อืม
มันแห้งมันแห้งใช่ไหม
มะแขวน
ตั้งแก้วแก้วไม่ไหนไม่ใส่นมเลย
อืม
ไม่เจออะไรมันอยู่ตรงนั้น
โอ้โห
อืม ว้าว ใส่หอมซอยป่ะเนาะ อันนี้ไหม
ใส่หอมหอมอันนี้นะหอมนี้กับผักชีซอย
ซอย
ซอยละเอียดเลย ไปไปเอาไป เนี่ย
ว่ากันก็เลย แก้วมาตามีใส่แก้วมาเร็ว
พอว่าปันได้นะ
ครับ หอมปอบกับต้นหอมสองอย่าง
ตังไม่ต้องเข้าบ้าน ตังไม่ต้องเข้าบ้าน ตังไม่ต้องเข้าบ้านแล้วเรา
ใส่ใส่เลย
ฮะ หมดได้ปะ
หมดเลย
อ่า
อุ้ยงามว่ะ
สีสวยมาก ลาบเนื้อ ข้าวนี่ก็สิล่ำแล้ว แบ่งแม่
ก็แบ่งกันเนาะ
นี่
เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้กันนะ มันยังไม่มีเครื่องใน
เออ เอาแบ่งออกก่อน
คลุกเลย
อ๋ออ๋อคลุกเครื่องในก่อนเนาะ
ตังชอบสีแดง ไม่ตังบอก สีแดง ชอบสีแดง
ชิมป่ะ
ชิมก่อนชิมก่อน
คนไปคนมามันจะเหนียวเลยนะ
เครื่องในตัวนี้ลวก
โทรศัพท์ลูกอยู่ไหนอ่ะ ฮะ เอาโทรศัพท์ตัวเองมาก็ดิ มันตัวเองอ่ะ
ซอย
มันเป็นแนวรูดด้วยนี่
อืม นี่
ของแท้แน่นอน
ถ้าแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ เผาเรียบร้อย
กินอะไรแม่ไว้นอนทั้งคืนเลยนี่
อืม